ท่านนายกเดินทางด้วยรถยนต์ จากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะ ไปเป็นประธานเปิดมหกรรมสิ่งประดิษฐ์ ไอ ซี ที ของนักเรียนไทยและนักเรียนญี่ปุ่น Thailand Japan Student ไอ ซี ที Fair สองพันยี่สิบสอง นะ
อืม
ที่หอประชุมโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยที่เชียงรายตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองเชียงราย ด้วยรถยนต์หมายเลขทะเบียนที่ออกกไก่ลอลิง
ครับ
เก้าเก้าสามสาม
ตาลุกวาว
เชียงราย
อืม
อืมรถไข่หนอ
กลกล
กลเก้าเก้าสามสามโอ้เลขสวยจริงรถไข่เนาะ อ่ะนี่ครับ
ทีนี้ก็นั่นแหละครับท่านก็ คือเมื่อวานเนี่ยบังเอิญว่าท่านนายกรัฐมนตรีค่อนข้างจะหงุดหงิดพอประมาณนะ
อือฮะ
คือนักข่าวถามเรื่อง ว่ามีการแอบเลี้ยงแอบพบกันเมื่อวันที่แปดธันวาคม กับนักการเมืองหลายพรรคยังไง
ที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งแถวแถวซอยอารีใกล้ๆที่ทำงานพรรครทสช
ซึ่งท่านก็ปฏิเสธเสียงดังนะเมื่อวานด้วยความไม่ไม่พอใจนัก
ไม่มีไม่เคยกินข้าวกับใคร
ไม่เคยไม่มีเคยเลี้ยงข้าวนะ
อืม เคยไม่ได้ทานข้าวกับสสอะไรเลย
ซึ่งผมก็ทราบมาว่าจริงๆท่านก็ไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงอะไรหรอก
อือ
นะแล้วก็ไม่ได้พบกันแบบสี่สิบคนอย่างที่ว่าด้วย
แต่พบบางคนใช่ไหม
แต่พบเป็นระลอกระลอก
อ๋อ
อันนี้รายงานข่าวว่านะ เอาเถอะท่านก็ปฏิเสธไปแล้วไม่ได้
คือนักข่าวเนี่ยที่หงุดหงิดมากเนี่ยนักข่าวไปถามซักเลยพี่สำราญเมื่อวาน
ไม่ได้เลี้ยงใคร
เอ๊ะท่านนายกมันมีภาพท่านนายกถ่ายรูปกับสสบางคนนะ ประมาณนี้นะท่านนายกก็เลยเอ๊ะ
ก็ ภาพที่เห็นในไทยรัฐเนี่ยเป็นภาพกับนายกอบจคนหนึ่ง
กลับ
อันนี้พูดซะเลยอันนั้นแหละครับแต่ท่านไม่ได้นัดเลี้ยงแบบโอ้สี่สิบสสแล้วก็ห้าพรรค
อืม อืมอืม
มากันอย่างนี้ คือท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้ต้องต้องยอมรับว่าท่านก็
ต้องระมัดระวัง
รู้ข้อกฎหมายดีอยู่แล้ว
ท่าที
นะ จะไปครอบงำพรรคจะไปอะไรต่างๆท่านรู้ผิดกฎหมายพรรคการเมืองมาตรายี่สิบแปด
กลับ
ยี่สิบเก้า
อือฮึ
อันนี้เราคงไม่ต้องไปอะไรนะฮะ
อือฮึ
อันนี้ก็ ไปเชียงรายก็เป็นงานรายละเอียดอย่างที่คุณภาคภูมิว่าแหละครับ
กลับ
Thailand Japan Student ไอ ซี ที Fair สองพันยี่สิบสอง นะ
อือฮึ
โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณตรีนุชเทียนทอง คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช
รัฐมนตรีช่วย
ช่วยศึกษาธิการแล้วก็ผู้บริหาร นะฮะ ครูนักเรียนจากกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย
กลับ
สถาบันการศึกษาที่เน้นการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อือฮึ
กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นก็มาร่วมด้วยนะครับ ก็มีการแสดงชุดแล้วชุดนั่นชุดนี่นะ ก็ท่านนายกบอกว่าตนเดินทางมากับรัฐมนตรีหลายคนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
กลับ
การพัฒนาทรัพยากรของทรัพยากรมนุษย์ เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกในยุคปัจจุบันและอนาคต ซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามดำเนินการอย่างเต็มที่ วันนี้อยากจะบอกว่าดีใจเหลือเกินและยินดีมากที่ได้ มีโอกาสได้กลับมาตรงนี้และได้มาเห็นถึงความก้าวหน้าและความตั้งใจของบุคลากรทางการศึกษา ของไทย นะในส่วนของรัฐบาลและก็สถาบันการศึกษาซึ่งก็ได้ช่วยกันมานะ
ครับ
แล้วก็พูดถึงความร่วมไม้ร่วมมือกับไทยกับญี่ปุ่น
อือฮึ
ในเรื่องของ ไอ ซี ที ในเรื่องของการศึกษา นะ มีความร่วมไม้ร่วมมือมีความสัมพันธ์ดีกับญี่ปุ่นมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีแล้ว
โอ้
ท่านก็พูดยาวพูดไปถึงหลายเรื่องทีเดียวนะครับ
ครับ
วิธีการเรียนการสอนในยุคสมัยใหม่เป็นอย่างไร ตอนหนึ่งบอกว่าจำผมจำได้นะคุณภาคภูมิ
ครับ
ผมจำได้สมัยเด็กๆผมชอบเรียนวิทยาศาสตร์
อืม
แม้จะไม่ใช่โรงเรียนที่มีชื่อเสียง
มีสิทำไมไม่มีชื่อเสียงล่ะ
นวลนรดิศ
วัดโรงเรียนวัดนวลนรดิศเชียวนะ
แม้จะไม่ใช่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงแบบพวกท่าน
ครับ
ซึ่งวิทยาศาสตร์สอนให้เรารู้จักคิดส่วนใหญ่เป็นวิทยาศาสตร์ธรรมชาติทั้งสิ้น
อือฮึ
สมัยก่อนทุกประเทศในโลกนี้เรียนรู้มาจากวิทยาศาสตร์ธรรมชาติทั้งสิ้น แต่เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกคนก็เริ่มคิดว่าวิทยาศาสตร์ธรรมชาติมาเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์ได้อย่างไรเช่น ทำอย่างไรสว่างไม่มืดทั้งวันทั้งคืนทำอย่างไร ไม่ให้หนาวทำอย่างไร ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ จึงนำมาสู่การเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์ แก้ไขจากวิทยาศาสตร์ธรรมชาติไม่ให้เกิดขีดจำกัดในการคิดวันนี้โลกไปไกลกว่านั้นแล้วไปเรื่อง
อืมอืม
เทคโนโลยี การใช้นวัตกรรมใช้ดิจิตอล ต่างๆวันนี้ผมดีใจที่เห็นเด็กๆทุกคนแสดงออกด้วยความมั่นใจว่า ทำได้ อยากให้เป็นจุดเริ่มต้นในการส่องประกายให้โรงเรียนต่างๆได้พัฒนาตัวเอง
อื
โอ้โห
ม
พูดถึงการโหลดแอปพูดถึง
พูดถึงการอ่านสำคัญนะอ่าแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับ นักเรียนไทยญี่ปุ่นอย่างเป็นกันเองนะครับอารมณ์ดีตลอดเส้นทางทำสัญลักษณ์มือ I love you แล้วก็ส่ง mini heart ให้กับนักเรียนและบุคลากรทางแพทย์นะครับ
อ๋อ